เอาละพิธีแต่งงานเสร็จแล้วคุณสองคนเป็นสามีภรรยากันแล้ว เอาละขอให้รับพรจากผู้ใหญ่ได้เลย
ขอให้โชคดีนะ พี่ สริตาจ้ะ ขอให้มีความสุขและทำให้ทุกคนมีความสุข
พี่สริตาพี่สริตา
ชีล่า
ชีลา
ชีล่า
ชีล่า
ลูกพ่อไปเอาน้ำมาสิไปเอาน้ำมาสิชีล่าใครก็ได้เรียกหมอหน่อยเร็ว ไปเอาน้ำมาสิ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ลูกชีล่าเป็นอะไรเนี่ย
นี่ชีล่า ไปเถอะ
เธอหมดสติไปเพราะเหนื่อยและก็อ่อนแรงค่ะ เอาน้ำมะนาวกับกลูโคสให้เธอกินทุกครึ่งชั่วโมงก็จะหายดีนะคะ หมอขอตัวค่ะ
พี่สาริตาพี่สาริตาพี่สาริตาทำไมถึงทำแบบนี้พี่
ชีล่า ชีล่า พี่ทำอะไรลงไปด้วยความเต็มใจทั้งนั้น ไม่ต้องห่วงพี่หรอกนะพักผ่อนเถอะชีล่า สัญญากับพี่ด้วย
ไม่พี่สาริตา
ชีล่าต่อให้เธอพูดอะไรไปอะไรมันก็ไม่เปลี่ยนไปหรอกนะทุกอย่างมันจบลงแล้ว เธอกลับมาได้อย่างปลอดภัย นี่คือสิ่งที่พี่ต้องการ โชคดีนะ ไปกันเถอะวิคราน ครอบครัวของชีล่าจะดูแลเธอเอง
พี่สาริตา
ชีล่า เราอยู่กับแกแล้ว แกไม่ต้องห่วงสาริตาหรอกนะ ไม่ต้องพูดถึงคุณกับคุณนายสุริยวัญชีแล้วล่ะ เขาเป็นคนมีอำนาจพวกเขาไม่มีเวลาให้กับเราหรอก เราเป็นแค่ครอบครัวขายขยะ ใครจะสนใจเราหรอ ไม่มีใครสนใจเราหรอก เอาละ ขอบคุณ
ฉันดีใจนะราช ที่การเสียสละของฉันมันได้ผล เธอกับครอบครัวของเธอจะได้มีความสุข นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ ขอบคุณนะวิคราน ที่รักษาคำพูดกับฉันน่ะ
วิครานจ้ะ ตอนนี้ได้เวลาแล้ว ไปกันเถอะ ขอให้โชคดี ขอให้พวกเธอสองคนมีความสุขตลอดไป
ขอให้โชคดีและมีความสุข
พี่สาริตา พี่เสียสละขนาดนี้เพื่อหนู หนูไม่มีทางตอบแทนบุญคุณนี้ได้แน่ๆเลย แม่ฮะมาเถอะรถพร้อมพาแม่กลับบ้านแล้วฮะ และผมก็ตกแต่งทุกอย่างให้แม่แล้วนะมาเถอะ แม่ฮะ นี่รถผม สวยใช่ไหม
สวยมากเลย ขอบคุณมาก
ฮะ แม่ฮะ แม่จะเล่านิทานให้ผมฟังทุกวันใช่ไหม แล้วก็อยู่ห้องผม ผมจะรักแม่มากๆเลย ไปกันเถอะแม่ พ่อฮะ เราจะไปที่รถผมกัน
โอเค
เธอคิดอะไรสาลิตา คิดว่าฉันจะใจสลายเพราะเธอจากไปอย่างนั้นน่ะเหรอ ครั้งนี้ฉันไม่ยอมให้ผู้หญิงคนไหน ต้องเสียเวลาอีก10 ปีแน่นอน คอยดูกันแล้วกันว่าฉันจะทำอะไร
นี่เดี๋ยวก่อน ทุกคนรอนี่ก่อนฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอหน่อย
กำลาใจเย็นๆนะ
วันนี้ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ตามฉันมา แม่ ไม่ว่าแม่จะขออะไรตอบแม่มา บอกแม่มาตรงๆบอกมาว่าไอ้ชั่วนั้นมาทำอะไรแก บอกมานะ ทำไมถึงไม่พูดไม่งั้นแกโดนแน่บอกมาสิแกยืนนิ่งอยู่ทำไมใช่แล้วโรฮันหลอกหนูเอง ทุกคนแคร์เรื่องนี้สินะ อยากจะได้ยินแบบนี้ใช่ไหม แม่เชื่อใจลูกสาวแม่หรือเปล่าล่ะ เขาไม่ได้ข่มขืนหนู แต่เขา ทำร้ายหนูทางจิตใจ เขาทำร้ายจิตใจหนู หนูไม่มีทางเชื่อใจใครได้อีกแล้ว และหนูจะไม่มีทางรักใครได้เท่านั้นแล้วเหมือนกัน ไม่มีทาง แม่คะ หนูจะไม่ยอมเอาแต่ร้องไห้เหมือนกับผู้หญิงคนอื่น หนูจะไม่ยอมให้ตัวเองอ่อนแอ หนูทำผิดไปแล้ว หนูจะต้องชดใช้ หนูจะไม่ยอมให้โรฮานมันลอยนวล หนูจะแก้แค้นให้สาสมเลย หนูจะไม่ยอมให้มันอยู่อย่างสบาย ไม่มีทาง ขอบคุณพระเจ้านี่ล่ะสาวน้อยนักสู้ของแม่
หญิงโง่ นี่ยังจะพูดอะไรไร้สาระอยู่ได้ ไม่แคร์ลูกสาวตัวเองเลยเหรอทั้งหล่อนทั้งโซฮานเลยเหมือนกันจริงๆ พวกหล่อนนี่มันพ่อแม่ใจหินจริงๆ นี่มาเถอะชีล่าต้องการเราเนอะตามมา ชีล่า นี่หลานย่า
คุณย่า
นี่ฟังนะ ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรทั้งนั้นแม่แกก็พูดจาไร้สาระเรื่อยเปื่อย อย่าไปใส่ใจเลยนะ ทุกอย่างจะต้องผ่านไปได้ เอาละนะดูแลพี่สาวตัวเองหน่อย โอ้พระเจ้า หยุดได้แล้วพอได้แล้ว
แม่ฮะ ผมวางแผนเซอร์ไพรส์แม่ไว้หลายๆอย่างที่บ้านน่ะ
เซอร์ไพรส์เหรอ เซอร์ไพรส์อะไรจ๊ะ
แม่ฮะถ้าผมบอกแม่ไปมันจะเป็นเซอร์ไพรส์หรือไงกันเล่า
ฮัลโหล นัดประชุมวิดีโอ กับพวกคณะกรรมการเหรอ งั้นก็ได้ ผมจะรีบไป
พ่อ ผมรู้นะฮะว่าพ่อจะไปออฟฟิศนะ
ใช่ บังเอิญพ่อมีประชุมนะ แล้วก็เลื่อนงานไม่ได้ด้วย แม่ ผมจะโทรหาทันทีที่งานเสร็จนะครับ สาริตา หวังว่าเธอ จะดูแลอาบีให้กับฉันด้วย จอดรถฉันจะขึ้นรถอีกคันหนึ่ง
แม่รู้ไหมฮะ พ่อน่ะชอบทำแบบนี้ตลอดเลย ขอโทษนะฮะแม่
เกิดอะไรขึ้น ทำไมทุกคนเศร้าแบบนี้ สลิตาเต็มใจไปจากที่นี่ จะเศร้ากันไปทำไมแล้ว10 ปีก่อนบ้านนี้เศร้าเพราะผมและผมจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีก ผมจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอีกแน่นอน แม่ทำอาหารให้ทุกคนด้วยนะแค่บุฟเฟ่ยังไม่พอหรอก แล้ววันนี้เราจะทำอาหารที่ดีกินกันเองทำให้หรูหราไปเลย ย่า ทำของหวานให้กับบาบลีแล้วก็มูนีด้วยนะ นานแล้วที่ย่าไม่ทำของหวานให้เรากิน นี่มูนีบาบลีอย่าเศร้าไปเลยไปจัดโต๊ะไปจะกินอาหารด้วยกันแล้วเร็วเร็วสิ ไม่ต้องรีรอรีบไปเลย ไปเลย ไปแม่ไปทำอาหารด้วยนะพาทุกคนไปด้วย นี่ทุกคนเป็นอะไรกันไปเนี่ย เราต้องมีความสุขสิปัญหามันจบลงแล้วไปเถอะนะไปพักผ่อนได้แล้วไปเถอะพ่อ
พี่ราช พี่พูดแบบนั้นออกไป พี่กล้าพูดกับหนูได้ไหม พี่น่ะ โกหกความรู้สึกของพี่ ให้หนูกับย่าฟังไม่ได้หรอกนะ หนูรู้ว่าพี่ คิดถึงพี่สะใภ้มาก ไม่ว่าพี่จะยอมรับหรือเปล่า ตอนนี้พี่นั่นแหละ ที่ไม่สบายใจที่สุด
พอได้แล้ว แกยังเด็กกว่าพี่ อย่าพูดให้มันมากไป ฟังนะ สลิตาต้องการความหรูหราก็ปล่อยเข้าไป แล้วมาคอยดูว่า เธอจะมีความสุขแค่ไหน พี่ว่าแกไปจัดโต๊ะเถอะไป
ถ้าพี่สาริตาไม่ให้เรารับปาก เราคงจะบอกทุกคนไปแล้ว พี่สาริตาแต่งงานกับวิครานเพื่อช่วยเรา พี่สาริตาจะมีความสุขในบ้านนั้นได้ยังไง แม่ของโรฮานก็อยู่บ้านนั้น พี่สาริตาจะไม่มีความสุข จะต้องโดนกลั่นแกล้งแน่นอน
แม่ฮะเราถึงบ้านแล้ว แม่รอก่อนนะฮะผมจะเข้าไปก่อน แม่ฮะแม่ชอบกุหลาบใช่ไหม มูนี่บอกผมมา แม่ฮะมาสิฮะ
เราเดินไปด้วยกันนะ
ได้เลยฮะแม่
เจ้าสาวจะต้องเข้าบ้านพร้อมกับเจ้าบ่าวเท่านั้น จนกว่า วิครานจะกลับมา เธอจะต้อง อยู่ตรงหน้าประตูนี่แหละ อาบีจ๊ะ เข้ามาข้างในมาแต่งตัวกันนะลูกนะมา
ไม่ฮะถ้าหากว่าไม่ให้แม่เข้าบ้านผมก็จะยืนข้างหน้ากับแม่
มีเหตุ
ฟังนะลูกเด็กดีจะไม่ดื้อนะ
ไม่ผมจะไม่เข้าไป
อาบีจ๊ะ คุณยายพูดถูกนะ เข้าไปเถอะไปรอแม่ข้างในเดี๋ยวแม่จะตามเข้าไป ตอนที่คุณพ่อเขากลับมาแล้วแบบนั้นดีไหม โอเคนะ รอต้อนรับแม่อยู่ข้างในก็พอ ถ้าอาบีไม่รอต้อนรับแม่ แล้วแม่จะเข้าไปได้ยังไงล่ะจ๊ะ
โอเคฮะแม่
ทุกคนคะเชิญข้างในค่ะ มีความสุขมาก ที่อาบีนะ เขายอมเชื่อฟังเธอสินะ
ป้าไม่มีทางเข้าใจหรอกค่ะ ที่ป้าสอนลูกแบบผิดๆสอนให้ลูกชายโกหก ทำไม่ดีกับผู้หญิงคนอื่น ป้าคงจะคิดว่า อาบีจะทำชั่วแบบป้าสินะแต่ว่าไม่ อาบีเป็นเด็กดี เขาไม่เข้าใจความเจ้าเล่ห์ของผู้ใหญ่หรอกค่ะ เขาเข้าใจแต่เรื่องที่ดีๆเท่านั้น อาบีไม่ยอมฟังป้าเพราะว่าเหตุผลนี้ เขาไม่ฟังป้า เพราะว่าเด็กน่ะจะเชื่อฟังผู้ใหญ่ก็ต่อเมื่อ มันเป็นเรื่องที่ดีเท่านั้น
เธอชอบปากเก่งมากนักสินะ จำเอาไว้ก่อนแล้วกันว่าฉันไม่ใช่กำลา เพราะว่าฉันคือ วันดานาวันดานา เข้าใจไว้ซะนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเธอ และอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ มันจะเป็นไปตามความต้องการของฉัน จำวันแรก ที่เธอแต่งงานให้ดี ฉันได้ยินว่าเธอรอเจ้าบ่าวถึง6 ชั่วโมงตอนแต่งงานครั้งแรกนะ และวันนี้ เธอจะต้องรอหน้าประตู6 ชั่วโมงก่อนที่จะเข้ามาในบ้าน เพราะว่าธุรกิจของวิครานนั้น มันสำคัญ มากกว่าตัวเธอ และใช่ เข้าใจเอาไว้นะ เข้าใจเอาไว้ว่า สามีเธอไม่ใช่ราช วิครานคือคนที่ไม่มีใคร กุมใจเขาอยู่ จะพยายามแค่ไหนก็เชิญนะ ยิ่งเธอพยายามเธอน่ะก็จะยิ่งทุกข์เอง วันที่เธอรู้ตัวนั่นแหละ <laughs> ฉันจะคอยสะใจ รอนี่ล่ะ